ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนมาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนุชาก็จะมารีวิวแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับที่นุชาได้ไปใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวหน้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระดาษทำความสะอาดผิวหน้า หรือว่าเป็นกระดาษซับหน้ากระดาษเช็ดชู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นกลุ่มที่นุชารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้แล้วชอบใช้แล้วปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสของกระดาษเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวหน้านะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับท็อปบิ๊กซีโลตัสนะครับก็มีขายนะครับ ซึ่งราคาไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือตัวกระดาษซับหน้าตัวนี้ครับ ชื่อว่าพัลพ์พี่นะครับ นี่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ซึ่งนุชาก็เพิ่งเริ่มใช้ได้ประมาณสองกล่อง อันนี้คือเข้ากล่องที่สอง เพราะว่าตอนที่นุชาซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็คสี่ชิ้นแพ็คสามชิ้นเนาะแล้วก็จุดสังเกตของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะของแบบลูกหมีอะไรอย่างนี้เนาะนี่น่ารักมากเวอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษที่สามารถใช้เช็ดหน้า เช็ดทำความสะอาดผิวนะครับ หรือว่าใช้เช็ดมืออย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับนุชาแนะนำใช้เช็ดหน้าจะได้ไม่เปลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันมีข้อพิเศษก็คือเขาบอกว่าเป็นวัสดุผสมจากกระดาษแหล่งที่รับผิดชอบนะครับ ก็คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองก็คือว่าแบบรักโลกไปในตัวอะไรอย่างนี้เนาะและตัวนี้นะครับเขายังบอกว่าผ่านการฆ่าเชื้อที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ แล้วก็ผลิตจากกระดาษที่มีคุณภาพสูง ถูกสุขลักษณามัยปราศจากสารฟอกขาวลดการเสี่ยงต่ออาการเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้อันนี้ที่เขาบอกน่าจะเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ผิวหนังหรือว่าภูมิแพ้ที่เกิดจากการสัมผัสนั่นเองนะครับนี่เขาระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งกล่องนึงนะนุชาคิดว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ปริมาณที่เขาบรรจุมานะครับถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แผ่นนะครับ นี่ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ทำไมถึงนุชาชอบอ่ะ อยากจะแชร์นิดนึงคือนุชาเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้กระดาษเช็ดหน้าแบบเนี้ยหลายๆยี่ห้อก็คือแบบเปรียบเทียบกันหลายๆแบรนด์อ่ะ และทีเนี้ยนุชาพบว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยเวลาที่เราใช้อ่ะบางแบรนด์เนี่ยเวลาที่เราซับหน้ามันจะต้องใช้หลายแผ่นเพราะว่าบางแผ่นที่เราซับไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่ากระดาษอ่ะมันจะแตกออกแบบเนี้ยอ่ามันจะฉีกออกแบบนี้ ซึ่งแบรนด์ของพัลพ์พี่ตัวเนี้ยนะครับเขาไม่ทำให้เกิดอาการแบบขาดหรือว่ายุ่ยง่ายมากเกินไปนะครับ แล้วทีเนี้ยนุชารู้สึกว่าเวลาที่เราซับหน้าไปแล้วเนี่ยมันจะใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่เปลือง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้รู้สึกว่าเกิดการระคายเคืองต่อผิวนะครับ แล้วก็นุชารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เฮ้ยทำไมต้องใช้กระดาษเช็ดหน้าด้วย สามารถใช้ผ้าเช็ดหน้าได้ไหมนะครับหรือว่าใช้ผ้าเช็ดตัวของเราเช็ดหน้าได้ไหม ซึ่งนุชาอยากจะมาแชร์ตรงนี้ว่าคนเป็นสิวอ่ะจะมีลักษณะอาการที่เรียกว่า ต้องดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยมากกว่าคนผิวปกติทั่วไปเพราะว่าการที่เราใช้ผ้าเช็ดตัวหรือว่าใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยซ้ำกันหลายครั้งจนมากเกินไปเนี่ยส่งผลทำให้เกิดสิวเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเกิดอาการภาวะอักเสบของผิวเกิดขึ้นนะครับหรือว่าบางคนนะครับเป็นสิวเรื้อรังเกิดขึ้นดังนั้นนะครับหลายๆคนที่กำลังเป็นสิวเรื้อรังอยู่แล้วทีเนี้ยเรามีพฤติกรรมที่ใช้ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าใช้เสื้ออะไรต่างๆเนี่ยในการเช็ดหน้าซ้ำๆนะครับลองเปลี่ยนมาใช้กระดาษซับหน้าดูนะครับเช็ดหน้าดูอาจจะเป็นแบรนด์ที่เราชอบก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแบรนด์อันนี้ที่นุชารีวิวก็ได้นะครับก็จะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดการอุดตันเกิดการระคายเคืองผิวนะครับหรือว่าเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่ส่งผลทำให้เกิดการอักเสบของผิวส่งผลทำให้เกิดสิวเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้นะครับก็สามารถใช้ได้นะใช้ได้เลยนะครับถือว่าปลื้มต่อใจมากๆเลยนะครับทุกคนก็สามารถไปซื้อกันได้ที่ Big C นะครับนุชามั่นใจว่า Big C ทุกสาขาน่าจะมีเพราะว่านุชาเนี่ยซื้อ Big C แถวๆบ้านก็เป็นสาขาที่เล็กๆอ่ะก็มีขายนะครับตัวนี้นะครับก็ยังมีขายที่ Tops Supermarket ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีที่ Lotus ด้วยนะครับสามารถซื้อเป็นแบบกล่องแบบนี้มาทดลองกันก่อนก็ได้ว่าตัวเองเนี่ยชอบเนื้อสัมผัสของเขาหรือเปล่าหรือว่าชอบความเป็นเขาเรียกว่าความความแข็งแรงของกระดาษหรือเปล่านะครับก็สามารถทดลองกันก่อนได้ครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรที่จะใช้ต่อเนื่องก็สามารถซื้อกันแบบว่าเป็นแพ็คมาได้เพราะว่าเป็นแพ็คเนี่ยจะราคาถูกกว่านะครับบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์เลยเพราะว่านุชาก็รีวิวมาหลายๆตัวแล้วเนาะแล้วก็อะไรที่มันดีแล้วก็รู้สึกว่ามัน work อ่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ทราบกันแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้แล้วตัวไหนแล้ว work บ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะได้ไปสอยมาใช้กันดูบ้างนะครับว่าเฮ้ยมันมียี่ห้ออื่นที่มันรู้สึก work บ้างนะโอเคสำหรับใครที่อยากปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวหรือว่าพูดคุยปัญหาผิวอะไรต่างๆเนาะสามารถ add ไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะต้องบอกก่อนว่าจะต้องรอนิดนึงเพราะว่ามีคน inbox มาเยอะมากๆเลยครับทุกคนอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ